รหัส 1.2.12 ข้อ 122 นะคะ มีคะแนน 3 คะแนน คำถามถามว่า
Wann dürfen Sie nicht auf dem rechten Fahrstreifen parken? Wann dürfen Sie nicht auf dem rechten Fahrstreifen parken?
คำถามถามว่า เมื่อไหร่ที่ไม่อนุญาตให้จอดรถบนเลนนะคะ บนถนนเนี่ย ในเลนขวาสุด
Wenn auf dem Fahrstreifen Schienen verlegt sind. Wenn auf dem Fahrstreifen Schienen verlegt sind.
ข้อ 1 เขาบอกว่า ใช่ไหม เมื่อเลนขวาเป็นถนนของรถราง หรือเป็นรางรถไฟ เราห้ามจอดเลนขวา ใช่ไหม
Wenn rechts von dem Fahrstreifen ein geeigneter Parkstreifen vorhanden ist. Wenn rechts von dem Fahrstreifen ein geeigneter Parkstreifen vorhanden ist.
ข้อ 2 เขาบอกว่า เมื่อทางขวาของเลนขวามีที่จอดให้จอดอยู่แล้ว เราก็ห้ามจอดเลนขวา ใช่ไหม
Wenn rechts von dem Fahrstreifen ein ausreichend befestigter Seitenstreifen vorhanden ist.
ส่วนข้อ 3 เขาบอกว่า เมื่อทางขวาของเลนขวามีพื้นที่เพียงพอให้จอดได้ คุณต้องใช้ทางตรงนั้น พื้นที่ตรงนั้นในการจอด ไม่อนุญาตให้จอดบนถนน ใช่ไหม ให้เวลาคิด 3 วินาทีนะคะ ข้อใดถูกต้อง สำหรับข้อนี้นะคะ ถูกทั้ง 3 ข้อเนาะ 1 2 3 ก็คือว่าตรงไหนที่ห้ามจอดในเลนขวาสุดนะคะ เมื่อไหร่ที่ไม่อนุญาตเนาะ 1 ถูกต้อง เมื่อเลนขวาเป็นถนนของรถรางหรือรางรถไฟเราห้ามจอด 2 เมื่อทางขวาของเลนขวามีที่จอดให้จอดอยู่แล้ว เราก็จะต้องเข้าไปจอดตรงนั้นนะคะ ห้ามจอดบนถนน 3 เมื่อทางขวาของเลนขวามีพื้นที่เพียงพอให้จอดได้ คุณก็ต้องใช้ไหล่ทางตรงนั้น พื้นที่ตรงนั้นในการจอด ถูกต้องค่ะ